เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
เที่ยวชมวัดป่าโมกวรวิหาร งามตระการคู่อ่างทองเรืองรองค่า กราบพระพุทธไสยาสน์ด้วยศรัทธาทิวทัศน์ริมเจ้าพระยายิ่งน่ามอง วัดป่าโมกวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง วัดป่าโมกวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่สมัยสุโขทัย เดิมทีเป็นวัดสองวัดที่ตั้งอยู่ติดกันคือวัดชีปักขาวและวัดตลาด แต่มีเหตุทำให้ต้องรวมเป็นวัดเดียวกัน ต่อมาได้รับพระราชทานนามว่าวัดป่าโมกเพราะบริเวณนั้นมีต้นโมกมากมาย ในพระราชพงศาวดารกล่าวว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนจะยกทัพไปรบกับพระมหาอุปราช ได้เสด็จมาชุมนุมพล และถวายสักการะบูชาพระพุทธไสยาสน์ที่วัดแห่งนี้ อาคารเสนาสนะที่สำคัญได้แก่พระวิหารพระพุทธไสยาสน์ เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาตอนปลาย มีรูปทรงหลังคาเป็นฐานวิหารอ่อนโค้งรูปสำเภา หลังคาลดสองชั้นต่อด้วยปีกนกด้านละสองแถบ มี9ห้อง เจาะช่องหน้าต่างด้านละ7บาน ด้านหน้าเจาะเป็นประตู ทางเข้าประตูเขียนลายรดน้ำลายพุ่มทรงข้าวบิน ก้านแย่งยอด ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้มีความเก่าแก่คู่กันมากับวัด มีขนาดใหญ่โตและงดงามมาก สร้างก่อนรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เดิมองค์พระพุทธไสยาสน์และพระวิหารตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากที่ตั้งปัจจุบัน4 เส้น 4 วา เนื่องจากที่ตั้งนั้นเป็นคุ้งน้ำ น้ำจึงเซาะตลิ่งพังลงไป จนใกล้ถึงองค์พระ สมเด็จพระเจ้าท้ายสระ จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชสงครามเป็นนายกองดำเนินการชะลอหรือลากเลื่อนพระพุทธไสยาสน์ให้ลึกเข้ามาจากฝั่ง4 เส้น 4 วา แล้วสร้างพระวิหารสำหรับพระพุทธไสยาสน์ เรื่องราวการชะลอพระพุทธไสยาสน์นี้มีปรากฏอยู่ในศิลาจารึกติดไว้ที่ฝาผนังพระอุโบสถของวัดป่าโมก พระอุโบสถมีขนาด5ห้อง หลังคาลดหลั่น2ชั้น หน้าพระอุโบสถ ใต้หน้าบันมีหลังคาคลุมแบบจันหับ มีประตูทางเข้า2ประตู หน้าต่างด้านละ3บาน เขียนลายรดน้ำ มีใบเสมาเป็นของเก่าในสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นหินชนวนตั้งอยู่บนฐานดอกบัวและฐานสิงห์ วิหารเขียนมีขนาด7ห้อง หลังคาลด2ชั้น ใต้หน้าบันด้านหน้าปิดผนังทึบ มีเสาแบนหรือเสาอิง2ต้น มีหลังคาคลุมลดลงมารองรับด้วยเสา4ต้น สันนิษฐานว่าเดิมเป็นตำหนักที่ประทับของพระเจ้าท้ายสระ ในคราวเสด็จชะลอพระพุทธไสยาสน์และมณฑปก่อด้วยอิฐฉาบปูน หน้าบันมีลวดลายปูนปั้นรอบมณฑป ภายในมณฑปประดิษฐานพระพุทธบาท4รอย สลักด้วยหิน เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน คือท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิโสพล สนองเตชะวีโร ปเรียนธรรม9ประโยค ไปอ่างทอง อย่าลืมแวะนมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์ที่วัดป่าโมกวรวิหารนะครับ